สวัสดีครับ พบกับช่องลุงต้อม channel เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณ FC ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในประเทศด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินตลาดครับ เดินตลาดที่จังหวัดมุกดาหาร ตลาดสดของป่า เราจะมาหาเลือกซื้อของป่า ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างของป่า โอ้ อีหยังน้อนี่ หอย เขียด โอ้ ผักหวานครับพี่น้อง ไข่มดแดงพุ้นนะ โอ้ ตลาดสะอาดสะอ้านมากครับ ที่นี่ก็คือตลาดพรเพชร ตลาดพรเพชร โอ้ย ปลาจานละ 100 นึงครับ ตลาด โอ้ ตลาดสะอาดอีหลีครับพี่น้อง น่าเดินมากครับ ตลาดสดของป่า มีหยังแหน่ ข้าวโพด ผักหวาน จานละ 50 ตลาดสะอาดน่าเดินครับ อีหยังนี่ ไก่ ไก่บ้าน ส่วนมากเห็นไข่มดแดง ผักหวานกับเห็ด โอ้ นี่คืออะไร หอย ของหลายครับพี่น้อง จักสิซื้อหยัง โอ้ หนังเค็ม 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 มัดละ 100 นะพี่น้อง หอยก็มี เขียด โอ้ เบ้า เบ้าพี่น้อง เคยกินอยู่บ่เบ้า ลูกละ 10 บาท จักเขากินแนวใดดอกแหละ โอ้ หลายคัก ของป่า เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้ก่อนดิ มีอะไรบ้าง ไก่ก็มี ไก่บ้านครับ ส่วนมากเห็นแต่ผักหวานกับเห็ดครับนี่ จานละ 50 บาท ได้บักหลายหนึ่ง โอ้ หน่อไม้ นี่ เนื้อแห้งก็มี โอ้ หน่อไม้เยอะมาก สะอาดสะอ้านอีหลีครับ ตลาดน่าเดิน ใครที่ผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้นะครับ ตลาดพรเพชร จังหวัดมุกดาหาร ตลาดน่าเดินมากครับ สะอาด จัดของเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก โอ้ ผลไม้ เดี๋ยวเราไปเดินดูโซนนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย ทุเรียน ผลไม้ แตงโม ลูกโตๆ อันนี้คืออะไรเนี่ย ปลาตากแห้งก็มีครับ นี่โซนขายปลา ปลาโถ ปลาพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งปลา ปลาแม่น้ำโขงนะครับ สดๆ จากแม่น้ำโขง โอ้ย ปลาพุ้นนะ สิอ่อนเด้เนาะ ปลาโถ ตลาดสะอาดสะอ้านจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก น่าเดินมากครับ ดูพื้นดิครับ ไม่มีขยะเลยครับ โอ้ น้ำหวาน เดินดูอีกสักรอบหนึ่งครับ โอ้ นู่นปลา ปลาแม่น้ำโขง ปลาตอง ตัวเบ้อเร่อ นู่นครับบรรยากาศตลาด ของขายเยอะครับ ผักก็สวยงาม ผักสดๆ นู่น ราคาย่อมเยา ไม่แพงครับ ไม่แพง เดินดูรอบนึงแล้ว ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ติดป้ายราคาชัดเจน ตลาดสะอาดมาก ชอบตรงนี้แหละครับ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อมด้วยนะครับ ไปละครับพี่น้อง หาเลาะซื้อของก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย